พี่เอชอบกล้วยเพราะว่าพี่เอปลูกกล้วยขายตอนเด็กๆพี่เอทำสวนยางพาราพี่เอแค่อยากช่วยเกษตรกรเค้กอันอื่นพี่เอก็ทำมาหมดแล้ว ช็อกโกแลตก็ทำแล้วส้มก็ทำแล้วแต่กล้วยอ่ะมันได้ช่วย ถึงจะยาก แต่ก็อยากทำ ไม่อยากรวยคนเดียวอยากให้คนอื่นรวยด้วย โดยเฉพาะคนไทยด้วยกันแต่อยากจะยากนิดนึงนะแต่ก็จะตั้งใจทำให้ทุกคนกิน
ทุกคนขาวันนี้เมื่อคืนพี่เอแช่เค้กไว้ในตู้เย็นนะคะวันนี้พี่เอก็อยากทานเค้กนะคะเอามาแกะเปิดกล่องเลยค่ะดูวิธีการทานเค้กของพี่เอนะคะเค้กของบ้านพี่เอนะคะสีพะโล้นะคะนี่ไข่ไม่หอมมากเลยค่ะหอมทั้งคาราเมลเห็นไหมคะพี่เอใช้หม้อนึ่งนะคะมาอุ่นนะคะพี่เอชอบให้กล้วยมันเยิ้มเยิ้มคาราเมลก็เหมือนกันค่ะพี่เอบีบใส่แก้วแล้วก็อุ่นรวมกันเลยนะคะลองดูนะคะทุกคนเลียนแบบพี่เอได้นะคะมันอร่อยมากจริงๆกล้วยเนี่ยค่ะยิ่งโดนความนึ่งของมันเนี่ยค่ะมันจะเยิ้มหวานเนี่ยอุ้ยเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วปุ๊บนะคะนี่ค่ะพี่เอไม่เข้าไมโครเวฟนะคะแต่บางคนถ้าไม่มีหม้อแบบนี้ก็อุ่นกับไมโครเวฟก็ได้แต่พี่เอก็ไม่ทราบนะคะว่ากล้วยมันจะเยิ้มแบบนี้หรือเปล่านะคะหลังจากนั้นนะคะคาราเมลก็ละลายตัวพอดีเห็นไหมคะก็ราดไปเลยสิคะราดไปเลยราดไปในหม้อเลยนะคะราดหอมมากค่ะเพราะว่าไอ้น้ำอันมันผสมผสานกันพอดีอ่าเอามากินต่อนะคะราดต่อเลยค่ะนะคะพี่เอตั้งใจทำกล้วยนะคะทำเค้กกล้วยเพราะว่าอยากช่วยเกษตรกรด้วยเพราะเมื่อก่อนตอนเด็กๆนะคะพี่เอทำสวนยางพาราที่นครและพี่เอปลูกกล้วยระหว่างสวนยางอะค่ะแล้วก็พี่เอก็ผูกพันกับกล้วยเนี่ยค่ะอร่อยมากพี่เอเลยชอบกินกล้วยมาตั้งแต่เด็กและพี่เอก็อยากให้แบ่งปันรายได้นะคะถ้าพี่เอทำเค้กอื่นชาวเกษตรกรก็ไม่ได้รายได้แต่ถ้าทำเค้กกล้วยอ่ะพี่เอคิดถึงตัวเองสมัยขายกล้วยระหว่างร่องยางแล้วเป็นเงินกินข้าวจ่ายตลาดนะคะวันนี้เค้กกล้วยของพี่เอก็ส่งให้ทุกคนนะคะมันเป็นสไตล์ความอร่อยของพี่เออะค่ะพี่เอก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะมีความสุขกับการกินแบบไหนแต่พี่เอก็ชอบแบบนี้ค่ะแบบสไตล์พี่เอแบบลูกสาวชาวบ้านที่มาทำเค้กกินกล้วยชาวเกษตรกรมีความสุขค่ะมีความสุขกับพี่เอนะคะทุกคนค่ะ